ปัจจุบัน Chiang Mai เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว นักธุรกิจ นักศึกษา และผู้คน ความเป็นศูนย์กลางของ Chiang Mai ยิ่งเข้มข้นขึ้น เมื่อประเทศไทยนับถอยหลังเข้าสู่ AEC ในปีคศ 2015 ภาคสินค้าและบริการของ Chiang Mai ต้องได้รับการยกระดับ สนับสนุน และส่งเสริมให้เกิดความตื่นตัว ซึ่งเชื่อมต่อองค์ความรู้ ทักษะฝีมือ ความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาคุณภาพวัสดุ การตลาดและภาพลักษณ์เพื่อผลักดันให้ Chiang Mai ก้าวสู่มาตรฐานสากล และด้วยศักยภาพนี้ ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ Chiang Mai หรือ TCDC Chiang Mai จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของการยกระดับและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านการออกแบบท้องถิ่น เพื่อตอบสนองวิถีชีวิตของผู้บริโภคยุคใหม่ ด้วยการจัดงาน Chiang Mai Design Week 2014 ขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับงาน Chiang Mai Design Week ในปี 2014 ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดย TCDC Chiang Mai เพื่อตอบโจทย์การพัฒนา Chiang Mai ให้กลายเป็นเมืองสร้างสรรค์หรือ Creative City ครับ
คือเมือง Chiang Mai เนี่ยเป็นเมืองที่มีสินทรัพย์อยู่จำนวนมากนะครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะฝีมือนะครับโอ้โหมีช่างอยู่ 8 สาขา มีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการใช้วัสดุท้องถิ่นเนี่ยอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดาษสาเซรามิก งานไม้งานผ้านะครับ เราอยากนำเสนอเพื่อสร้างความเชื่อมั่น สิ่งที่เป็นสินทรัพย์ดั้งเดิมเนี่ยจะสามารถนำมาตอบสนองการบริโภคหรือการใช้งานในปัจจุบันได้ อีกส่วนหนึ่งคือเกิดการค้าและการสร้างรายได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเครือข่ายธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการในเมืองได้ทำงานร่วมกับทั้งในเมืองเองในต่างประเทศหรือในกรุงเทพนะครับที่จะทำงานร่วมกันเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนธุรกิจกัน
Chiang Mai Design Week 2014 รวบรวมผลงานเชิงสร้างสรรค์มากกว่า 51 showcase 26 เวิร์กช็อป และ 25 งานบรรยาย ร่วมกับกว่า 100 แบรนด์ดังในท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และองค์กรระหว่างประเทศ มาจัดแสดงทั่วเมือง Chiang Mai
งานที่ Chiang Mai เนี่ยเราจะเน้นไปที่ส่วนที่เป็น Design and Craft ครับซึ่งเป็นสินทรัพย์ของเมืองของเราเนี่ยเพิ่งจากปีแรกครับก็เราก็ได้เรียนรู้จากงานในเมืองต่างๆ แล้วเราก็เลือกในส่วนที่เหมาะสมกับเราเนี่ยดึงเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่จะทำให้เกิดการ design showcase นะครับการที่จะมีเวิร์กช็อปที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ การที่จะมีการทำ design creative dialogue นะครับที่จะทำให้เกิดแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันเนี่ยครับก็จะเป็นองค์ประกอบที่ครบถ้วนเหมือนที่ทุกเมืองในโลก แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาที่เหมาะกับเมือง Chiang Mai
งานเทศกาลงานออกแบบ Chiang Mai Design Week 2014 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 14 ธันวาคมนี้ทั่วเมือง Chiang Mai สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ www.chiangmaidesignweek.com
อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้เดินทางเข้ามาที่ Chiang Mai ในวันที่ 6-14 ซึ่งจะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นใน Design Week เนี่ย 150 กิจกรรมครับเป็นอย่างน้อยครับ